สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เป็นเช้าวันอังคาร ที่7เด้อพี่น้องเด้อ เดือนพฤษภาพี่น้อง ปี2567พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้องเมื่อนี้งัวก็หลายอยู่พี่น้อง เป็นงัวงามงัวนั่นหลายตัวอยู่งัวเลี้ยงอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวก็คือเก่าละพี่น้องยังบ่ทันได้เคลื่อนไปใส่ดอก ยังราคาคือเก่าส่งคือเก่าแต่ว่ามีข่าวดีอยู่พี่น้องว่างัวมัน สิมีตลาดอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังติดต่อตลาดให้ทั้งอัน รัฐบาลเพิ่น ก็ มันสิระบายออกได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็ยังคือเก่านั่นล่ะก็รอไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้เลี้ยงก็เลี้ยงไปซะก่อน ขายออกมาก็ขาดทุนเลยเด้อพี่น้อง ผู้มี ความสามารถเลี้ยงก็เลี้ยงไปซะก่อนอย่าเข้าขายออกมา ผู้บ่จำเป็นถ้าจำเป็นก็ธรรมดาพี่น้องก็ขายออกมาได้ธรรมดา แต่ว่ามันทำบ่ได้ราคาที่ขายมาช่วงนี้ ราคาบ่ดีพี่น้อง มาพี่น้องมาไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ 30,000บ่ โอ้เพิ่นว่า30,000พี่น้องบักเทิกใหญ่ งัวเนื้อตลาดโคกเจริญ จักบาทละซ้ำนี่25 25,000พี่น้องเพิ่นว่า เทิกคือกันพี่น้อง งัวผูงัวเนื้อ เท่าใดราคาเพิ่น
12,500เปิดไว้ครับนี่
โอ้12,500ราคาเปิด
ต่อได้จนเมื่อพุ่น
ตัวแม่เด้เนาะ
ครับผม
ตัวแม่เพิ่นว่า ต่อได้จนเมื่อเนาะ
ครับ
12,500
ครับผม
ราคานี่ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อหอยเฟื่องเบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
255
255
1017ครับสวัสดีครับ
1017พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเล่พี่น้องเล่ ตัวแม่ย่างรถงัวกำลังเข้าพี่น้องทั้งงัวทั้งควาย นี่รถควาย แม่หอยมันก็หอยท้ายไปนำรถ งัวถึก เพิ่นว่าขาย25บ่ ราคาพี่น้องบ่แพงดอกงัวตัวบักใหญ่นี่25ได้งัวงามติ
นี่แหละมีอยู่มันมีหลายโพดดอกงัวงามอยู่เฮียนมัน
บ่โอ้
ขายบ่ได้
บ่ได้เอามา
ออกมาบ่ได้ออกมาก็ตาย
มาก็ตายเลยแม่นบ่ ช่วงนี้งัวงามตายเนาะ
ตายถ้าซ้ำนี่ก็
บ่
ราคาซ้ำนี่ก็พอแห้ง
ยินบ่ เท่าใดราคา
ว่าเปิดไว้ลูกเพื่อนเปิดราคาเปิดไว้25พุ่นแล้วขายมันก็ขายบ่ได้ขายหลายปานนั้น
ซ้ำ โอ้เวลาห้องไว้ห้อง25เนาะเปิดเนาะ ราคาห้อง ต่อรองได้เลยเนาะ
บ้านไหนก่อน
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าเศร้าหาว่าซั่น
ผมได้ล่ะ นี่เรื่องเครื่องผมได้ล่ะ
มันสมแล้วไปแล้วนี่ตัวพี่
จัก
สมฮะ
บ่จักดิ
บ่ฮู้จักติ
บ่ถามดิ
บ่ต้องถาม
มื้อนี้ซื้องัวบ่ถามดิ
โอ้เขาต้องเป็น
มันสิบ่มีดิ
เขาต้องเป็นงัวละเพราะว่าเป็นงัวมาโหลดเพิ่นว่า
มันลุกไว้ว่าเอากูได้200กันขายซ้ำน่ะ
เท่าใดก็ตัวนี้
เป็นห้องมา15
15 15,000
เออ15,000
นี่พี่น้อง ตัวนี้15,000ตัวนี้25เนาะ
ตัวนี้25
ราคาห้องต่อได้เนาะ
บอกวันผิดแต่สำนัก
ของพอพินเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
082
082
837
837
4195
4195ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใด
ไปว่าได้200
สนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง
แล้วหลังว่า
ห้อยปอ แม่ลูก ลูกจักตัวแล้วปอ ลูกแรกบ่
ครับลูกแรก
ลูกแรก สูงร้อยเท่าไรแม่เพิ่น140ราคาเท่าไหร่
เปิดไว้40,000ครับ
ค่า40,000เนาะ
ลูกสาวที่ไว้133
ลูกซีไว้ลูกตัวแม่พี่น้องราคา40,000ราคาห้องต่อรองเลยเนาะ ห้อยปอด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์ โอ้ฟังนี่มีหลายตัวเนาะ อันนี้ก็แม่ลูกคือกัน แม่ลูกลูกจักตัวตัวนี้
มันก็สิบ่หาแล้วบ่
ลูกหาอันนั้นลูกแม่นะบ่ลูกตัวแม่พี่น้อง
หาขั้นแม่น
เพิ่นว่าตัวที่หาแล้วแม่นี่สมอีกแล้วไป
ยังครับ
แม่ยังผสมเนาะความสูงก็104ฮอดบ่
145
145เนาะ ราคาที่บาทนี่แม่ลูกนี่
32
ราคา32,000พี่น้อง โอ้หางมันแม่โอ้ปัวหางมัน
ดีจะได้ลูกมัน
หางจนฮอดดินนี่พี่น้อง ราคา นี่แม่ลูกเพิ่นลูกเพิ่นงามพี่น้อง นี่พี่น้อง ราคา32,000ราคาต่อได้เนาะ
ครับก็ได้
มีอีกบ่หรือบ่ซ้ำนี่บ่ นี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาห้อยปอเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
092
092
540
540
6725
6725เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้องมีสองโคมนี่แหละพี่น้อง รถไฟพี่น้องกำลังเข้ามา ตลาดโคกเจริญ แม่ม่านตัวนี้เนาะ งัวแม่ม่านพี่น้อง คนยังคุยราคากันอยู่ มันใกล้สิคลอดแล้ว น้ำเมือกมันออกบ่เหรอ ซื้อว่าเป็นม่านนี่ น้ำเมือกมัน เพิ่นยังคุยราคากันอยู่พี่น้องลูกว่ามันคือโน้มตึงหรือแยกลูกมา
แยกลูก
ก็จะได้เท่าไหร่ราคา
10,500
โอ้ค่าอยู่
ไป13,300
13,300ซื้อได้
ลูกแรกมา
อันของเจ้านี่แม่
ขาย
บ่อันนี้ของไผสันตัวนี้ ของเราคือกันบ่ของพ่อเล่นบ่ โอ้ของเพิ่นคือกัน ให้เพิ่นหลายเพิ่นเลย มันเป็นหยังคือบ่
บ่ แม่ลูกขายยากกับลูก
โอ้แม่ลูกนี่ขายยาก
แจ้งไว้หนังบ่ขายบ่จักตัวว่าดิ
มันส่งบ่คือดอกล่างมัน
นั่นแหละตัวก็พ่อขายก็ได้ขายตัว
เพิ่นต่อรองกันค่ากันอยู่เท่าไหร่ก็100เดียวหรือ200ค่ากันบ่หลายเนาะกำไรก็500 200เลยเนาะช่วงนี้กำไรมันบ่หลาย
หาก็ได้
เพิ่นจะได้10,500พี่น้องแต่ว่าในหอยเพิ่นให้10,100หรือหมื่นใดนี่แหละ
13,000
13,300ค่ากันอยู่200
มันต้องออกไหมลูกไหม
ลูกเพิ่งออกเนาะ
7พอ
17เนาะ
แม่นครับ
ราคา17,000เพิ่นว่าได้ลูกจักตัวเหรอ
ลูกแรกครับนี่
เป็นงัวลูกเรียกพี่น้อง
ลูกแรกครับ
ตกน้ำเลี้ยง
มันตกน้ำเลี้ยงซื้อได้ตา
ตกน้ำเลี้ยงแล้วกินถุงยางหลายบ่
ตกน้ำเลี้ยง
บ่ได้กินยาบ่ได้กินยายาบ่พอ
ก็เป็น
ยาบ่พอราคา17,000พี่น้องอันหมูนี่แม่นบ่หมูนี่
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
พี่กระบี้
แม่
พี่กระบี้ลูกบ่
เข้าหาครับพวกนี้
โอ้นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกแม่เนาะ
ลูกแม่
ลูกตัวแม่พี่น้องนี่เขากระบี้ให้ลูกดีได้แบบนี้ราคา25บาทที่ตัวนี้
เข้าหาครับ
อันอีดำนี่ได้บัดนี่
แม่ลูกครับลูกน้อย
ใส่ลูกเพิ่นลูกตัวน้อยนั่นบ่
แม่นครับ
โอ้สูง104เพิ่นเด้เนาะ
แม่นครับ
สูง104พี่น้องนั่นลูกเพิ่น4บวกๆอยู่ลูกเพิ่นแล้วได้ราคา
ห้องไว้30ครับ
30,000เด้อพี่น้องเด้อ30,000ราคาเป็นงัวดำลูกแรกบ่
ลูกสองตัวครับ
ลูกตัวที่สองเนาะลูกสองพี่น้องเพิ่นห้องไว้30,000อันนี้แม่นี่กับแม่ลูกคือกัน
แม่ลูกครับลูกอ้วน
นั่นน่ะลูกอ้วนเฮิกเนาะ
แม่นครับ
บักเฮิกอ้วนพี่น้องลูกจักตัวแล้วแม่นี่
ลูกตัวนี้ลูกสามค่าทองครับ
ลูกสามค่าทองมันว่าราคาเท่าไหร่ราคา
ราคา32ครับ
โอ้32,000ราคาต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ต่อได้หมดครับ
ต่อได้เบิดได้พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อย
หอยลิ้นครับ
ห้อยลิ้นเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
081
081
769
769
0308
0308ห้อยลิ้นทางใดบ้านเฮา
น้องหานครับ
ทางน้องหานพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงหลายตัวหลายโคมอยู่ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อถืองัวเนื้อพี่น้องเท่าใดราคา
14
14บ่โอ้เพิ่นว่าราคาเปิดไปพี่น้อง14,000
เด็กน้อย
ต่อรองได้เล็กน้อยเนาะอันนี้เด้เป็นแม่นี่งัวแม่หน่อยแม่นางเท่าใดแม่นางนี่
ซื้ออยู่นี่
โอ้
17มองไทยมองเปิดไว้13
โอ้13เนาะราคา13,000
ต่อได้
เปิดไว้ราคาต่อรองได้พี่น้อง
เลี้ยง
งัวเลี้ยงงัวแม่แม่นางผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยอุดเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
062
062
141
141
0481ครับ
0481เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยห้อยยังน้อยอยู่ไปการจัดการไว้เถอะจักพันละนี่ซื้อนี่ฮะ2,000
เขาผูกแขน
โอ้เอาไปผูกแขนคือไก่นี่เนาะผูกแขน2,000มาสั่น เป็นงัวหน่อยงัวเนื้อพี่น้องเพิ่นว่าจะไปเฮ็ดผูกแขนงานผูกแขนมาโอ้ซื้อไป
รถนึงแล้ว
ซื้อได้ยักรถแล้ว
สองรถนี่แหละรถที่สอง
ซื้อเลย
กลับไปรถนึงละ
บ่ซื้อมือละจักรถ
มือสอง
มือละสองขาเบิดเลยบ่สองรถนี่
ละสองมือสามมือ
โอ้สามมือจังขาเบิดเท่านึง
ครับผม
เดี๋ยวได้ช่วงนี้เนื้อขายดีอยู่บ่
พอได้ขายครับพอได้ขาย
เนาะ
เรื่อยๆละ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ถ้าคนลงให้ลงนาเนี่ยอย่างน้อย ครับฝากในเด้อเขียงเนี่ย
เนาะเขียงเนี่ยเขียงหยังล่ะ
เขียงเนี่ยเจ๊กุ๊กไก่หน้าอนามัยตำบลบ้านเรา
เนาะ
อำเภอเจริญศิลป์นั่นแหละอยู่ตรงข้ามกับอนามัยเลย
เออเป็นการเป็นงานจะได้เนื้อโทร
การเป็นงานอย่างได้เนี่ยการเป็นงานก็ไป
โทร โทรหาเราเนาะ
090
090
243
243
7662
7662เนาะ
ครับเจ๊กุ๊กไก่
เจ๊กุ๊กไก่พี่น้อง
ครับผมติดต่อไปเลยเป็นการเป็นงานฝากไว้ด้วยครับเด้อ
ติดต่อมา ครับผมครับครับสาวน้อยพี่น้อง
แม่ลูกมันนั่นละ
เป็นแม่ลูกอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นว่าแม่มันเป็นหมันแล้ว เป็นตีเป็นงัวเนื้อตัวนั้นพี่น้องมันเป็นหมัน อันนี้เป็นงัวเลี้ยงเป็นลูกตัวนั้นแหละนี่พี่น้องแม่นางแม่สาวเท่าไดราคาเพิ่น
ไปเอิ้น18,500
18,500เนาะนี่
เป็นลูกสติงเล่ดิ
โอ้ลูกสติงเล่เนาะสูงเท่าไหร่ฮะ
125มาเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นว่าวัดไว้เรียบร้อยแล้ว125ราคาอยู่ที่
18,500
18,500อันนี้แม่มันตีเนื้อเนาะ
แม่น
ราคาเนื้อพี่น้อง
เป็นมันลำสมบูรณ์ติด
เพิ่นว่ามันเป็นหมันมาสั่นเป็นการเป็นงานแหละโทรมาโหลดราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวแม่น่ะวะ
เออแม่มัน19แม่นี่19อันนี้ราคาลูกเป็นราคางัวเลี้ยงเนาะนั่นค่านั่นเนาะราคาต่อรองเลยของชัยมงคลฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
090
090
3571
3571
962
962พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้องม่านพี่น้องห้อยวน
แม่ม่าน
แต่เคยได้ลูกแล้วไปนี่
ว่าสาวว่าสาว
แม่สาวบอกโอ้สาวใหญ่
ประกันท้อง
ประกันท้องเรียบร้อยพี่น้องแข้งขาตำนี้บ่มีเลยเนาะตำนี้บ่มีพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นสูงเท่าไหร่ความสูง
140อยู่ดอก
104ได้จักเดือนแล้ว
5 เดือนนี่
5 เดือนสมยังละไป
ผมซุปเปอร์แมนไว้ในรถ
โอ้ซุปเปอร์แมนพี่น้องมีใบมีหลอดเรียบร้อยซุปเปอร์แมนเบิ่งถ่ายมันพี่น้อง
200จะรู้เลยขอรถเจ้าสิขาย
บักไงม่าน5 เดือน ราคาเดี๋ยวบัดนี่
40,000
ราคานี่40,000เนาะ
ซื้อเราได้ครับ
ราคาห้องต่อรองได้มาจากตัวมื้อนี่
มาหลายตัวอยู่ขายไปแล้วยังอยู่สองตัว
ยังอยู่ตัวนี้อีกตัวหนึงเนาะอันนี้งัวโค้ง
ครับง้อโค้งลูกขายแล้ว
ลูกขายไปแล้ว แต่ว่าท้องว่างบ่
แต่มันท้องแล้วเพราะว่าลูกมันใหญ่เหรอ
โอ้ลูกใหญ่แล้วเนาะ
ท้องกับท้องบ่เก่
ท้องบ่แก่ท้องอ่อนๆนี่แหละพี่น้อง สูง104พุ่นเนาะ ราคาเด้บัดนี่
16,500
ตัวนี้16,500ราคาต่อได้เนาะ ของห้อยวนพี่น้องเบอร์ติดต่อครับเบอร์
085
085
643
643
5887
5887เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจะโทรเข้ามาเลยพี่น้อง มีสองตัวเลยพี่น้องนี่อันนี้งัวโค้ง ราคาต่อเอาพี่น้อง
ลูกมันงามนี่แต่ลูกมันเป็นลูก
บ่แม่นี่เป็นแม่ประกันท้องพี่น้อง เบรกดิ ขาดก็ขายรถถ้ามันมีผู้ซื้อ
คุณรู้เหรอ
จะได้เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ บ่ทันได้ให้
เพิ่นบ่ได้หายอยู่
เราว่าเราเหี่ยว12,500โอ้12,300
ให้เจ้าของไปซื้อได้นี่แบ่งกันไป มึงดูครับตัวงวดน่ะนะ
แม่นางสมเราไปนี่
แม่นั่งมาท่านได้สวนไหมครับนี่
โอ้เท่าใดราคาเพิ่น
เปิดไป12,500ครับนี่สิขายมองขายหรอวะ
มองขายเลยเนาะ เพิ่นว่ามองขายเลยว่าสั่น12,500เป็นแม่สาวผู้ใดสนใจแล้วก็ โทรมาหาห้อยโลดดงเย็นเบอร์ติดต่อครับเบอร์
098
098
440
440
0821
0821
ครับ
โลดดงเย็นเนาะ
มึงดูครับมึงดูรถ
นี่พี่น้องราคา12,500พี่น้อง ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องหรือว่าเพิ่นขายหรือบ่แม่ลูกเนาะ
โอ้โหว่าเลี้ยงลูกแรก
งัวเลี้ยงเป็นลูกแรก
ลูกสองอยู่ในท้องม่านแล้ว5 เดือน
โอ้แม่เพิ่นนี่ม่านเรียบร้อยเนาะ
ครับ
เป็นงัวเล่พี่น้อง
ครับแม่เมลี่
สูงเท่าไรความสูงแม่เพิ่นนี่
30 บวก
130บวกเพิ่นว่า ลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ลูกมันน่ะมีใบอะพร้อมลูก K31
ลูก โอ้ลูก KF31 ได้อเพิ่นว่า
ครับ
นี่พี่น้องลูกแม่อย่างดี แม่ลูกนี่เท่าไรราคา
35,000
แม่ลูกนี่เนาะ
ครับ
ราคาห้อง
ส่งฮอดเฮือน
ส่งฮอดบ้านราคานี่35,000ถึงที่
บ่ไกล
บักเทิกน้อยห้อยของเฮาบ่นี่
บักเทิงน้อยกับแม่นครับ
นี่เนาะเท่าไรราคาเพิ่น
12,000เทิงน้อย
บักเทิกน้อยนี่12,000ราคาต่อรองได้
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
120
120
7305
7305เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แม่ขาวๆอยู่หน้าง่วงตัวอยู่ เท่าไรล่ะแม่ลูก ขายแล้วบ่
แล้ว
โอ้ซื้อกันละเท่าไรซ้ำได้ราคามันนี่4,000แม่ลูกนี่ เพิ่นซื้อขายกันละพี่น้องขายในตลาด 4,000มาสั่นเพิ่นว่ามัน14นี่ตัวเนาะ แล้วนำมาเบิ่ง14 14บ่ติ แม่นี่มาตั้งแต่นั้น ตลาด หน้าเมืองนี่เนาะแม่เนาะ เห็นอยู่มือนั่นเห็นเขาเจ้าญาติกันอยู่ขายแล้วบ่พ่อนาแม่นี่ เท่าไหร่ราคานี่ แม่ลูกนี่บ่ โอ้23เขาเอามาตอนนั้น18บ่ฮะ โอ้21 นึกว่ามัน18 เห็นจูงเห็นอันจูงกันอยู่อันตลาดหน้าเมืองหน่อยแม่ นี่พี่น้องเพิ่นเอามาขายล่ะอยู่พี่ทั้งตลาดโคกเจริญพี่ ซื้อมาขายต่อพี่เท่าไหร่ล่ะบักเทิกนี่ขายเท่าไหร่ล่ะ 17,000นี่พี่น้องเพิ่นซื้อขายกัน ส่งเฉียงนี่ส่งอันรถอันทั้งอันเพชรบุรี 17,000เพิ่นว่า แม่เฮาบ่ตัวนี้ พ่อยังแค่ ใส่เฮาตัวนี้ โอ้ซุ่มแม่บ่มีงัวเลี้ยงอยู่บ่ ใส่มาเบิ่งของหอยเล็กพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงอยู่เพิ่นว่ามีงัวเลี้ยงอยู่
ได้ครับ
นี่
ตัวนี้4,500ตัว3,500
โอ้งัวแม่นี่แหละพี่น้อง แม่นางเนาะ ห้องอะไรเล็ก
4,500ครับ
ตัวแรกนี่เนาะ14,500ตัวนี้เด้ป่ะนี่
ตัว13,500
ตัวนี้13เอามันขึ้นใหญ่กว่ากัน ราคาคือบ่คือกัน
จากมันคนละส่งบ่
โอ้มันเป็นน้ำส้มมันเนาะอันนี้13,500พี่น้อง อันนี้14,500ตัวนี้เด้ป่ะนี่
18,500
โอ้18พี่น้องแม่น่ะ18,500เป็นงัวเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง
24,500
นี่บ่ สมแล้วไปนี่
อันนี้ครับ
สมแล้วเนาะ24บ่ติ
แม่ครับ24,500
24,500พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงเบิด นี่พี่น้องเพิ่นว่าสมแล้วเรียบร้อยเลย เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องแม่นี่24กกหางบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้อง24,500แข้งขาก็ดี หมู่นี้ก็เป็นตะเลี้ยงเบิดสุดตัวแล้วพี่น้องง้อแดงพร้อม ราคาต่อได้เนาะเล็กเนาะ
ต่อได้นิดหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อครับเบอร์ 098
523
523
1483
1483เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้อง แล้วว่าแม่นี่เป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องมันสูงดี นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเอาแม่นี่ไปเลี้ยง ก็เป็นตะเลี้ยงอยู่ มันยาวดีต่อรองเอาพี่น้องราคา ของหอยเล็กฮะ แม่ลูกงัวไทยพี่น้อง ลูกตัวผู้เนาะนี่ลูกคนพี่น้อง นี่แม่ลูก เนาะเป็นงัวไทย ราคามันอยู่13,000บ่
13,000คู่นี้ก็เลย
13,000พี่น้อง เป็นลูกแรกบ่ลูกที่สอง
ลูกเดียวลูกเดียว
แม่นี่สมแล้ว
แม่นี่ก็ท่านในสมดอกท้อง
โอ้ท้องว่างเป็นลูกเดียวเพิ่นเนาะลูกแรก ราคา13,500ราคานี่ส่งทั่วประเทศบ่
จ้างเอาคือเก่าล่ะ
โอ้จ้างให้จ้าง
จ้างเอาคือเก่า
ส่งทุกส่งถึงที่แต่ว่าให้จ้างเอา
อัน13นี่มาต่อกันอยู่ตลาด
โอ้
ส่งกันคุยกันไว้
เป็นว่าราคา13นี่ราคาในตลาดราคาส่งนั่นจ้างส่งไกลไปไหนก็ไป
ไกลวันนี้ก็ไป
อันจ้าง
จ้าง
ห้อยพดด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
งัวถือห้อยพดคือเก่า
ห้อยเถิดเนาะห้อยพดเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
094
094
227
227
0956
0956
แม่น
13,000พี่น้อง
13,000ครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
นั่น
งัวเถิกหน่อย พี่น้อง ลูกจักตัวละนิด
ตัวที่สามนี่ครับ
ลูกสามเนาะ แม่นี่104เนาะความสูงเนาะ
สีบ่ฮอดกับสีใกล้เคียง
เนาะ
บ่ใส่ก็ใกล้เคียง
พอใส่ไก่เคียงลูกตัวผู้ มีในแถมมือเก่าเนาะ
นี่ครับ
สงสัยสิเป็นอึ่งเนาะฝนออกเนาะ
โป้มจิโป้ม
โป้ม
บ่ดีใส่
มันมีกี่โป้มบ่ยามนี่
จิโป้มหลายเลยยาม
โอ้กี่โป้มออกคนว่ายามนี่ราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
ราคา16,500ครับ
16,500 16 16,500
ขี่รถมามันไปตื้นไฟแดงเขาเจ้าเมื่อกี้เนี่ยมัน
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกตัวผู้ผู้ใดสนใจก็โทรมาห้อยเน็ตเพิ่นว่ามีของแถมมาสั่นเบอร์ติดต่อเบอร์หยังเนาะ
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907
ครับผม
แถมกี่โปมเนาะ
เดี๋ยวจิโป้มครับ
เพิ่นว่าหันผู้ใดมาซื้อก็เพิ่นสิแถมกี่โปมเนาะ พี่น้อง ของถูกเนาะ แม่ลูก เพิ่นว่าขายถือขายเล่ขายเฮกลับบ้านแล้วว่า ราคา16,500ราคาห้อง ลูกจักตัวเหรอ เพิ่นว่าลูกสองแม่นี่เป็นงัวไทยพี่น้อง แต่ว่าลูกนี่แขนอันตัน16กับ200ว่าติ โอ้16,500พี่น้อง แม่นี่เสื่องเราไปแม่นี่ แม่ยังบ่เสื่องไปเสื่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าลูกกินนมอยู่มีเวลาเสื่องหรอก ราคา16,500ราคานี่ต่อเอาพี่น้อง ส่งถึงทีเนาะ
16,500มารับ
โอ้มารับเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
ขายลุกขึ้น
เพิ่นสิขายรูปขายเท่ซื่อๆเบอร์ติดต่อเบอร์หยังล่ะ
บ่ 084
084
154
154
0204
0204พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้องด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิขาย เล่ขายแล้วพี่น้องขายเล่ขายออกแล้วเถิก
ซื้อตัวไหนตั้งราคามาดูอีจอยนี่
เถิกเนื้อ
พันเนี่ย
เท่าใดราคาเพิ่น
ต้อง12
12
ห้องหลายดอก
โอ้เพิ่นว่าบ่ห้องหลายพี่น้อง12ว่าซั่น ราคาอยู่ต่อได้หลายเนาะ
ต่อไปหลาย
ฮะ
ต่อไปหลาย
ยังต่อไปได้หลายอีกอยู่ส่งบ่ล่ะบัดนี้
ส่งคือเก่า
ส่งคือเก่า12พี่น้องผู้ใดสนใจ เป็นการเป็นงานสิแล้วงานมาล่ะ
แล้ว
แล้วอยู่ดอกเนาะ
งานแต่ง
งานแต่งแล้วแล้วพี่น้อง ผู้ใดสนใจ
300กว่า
เนาะ
มีรถเมียอยู่เลย
ผู้ใดสนใจก็เป็นการเป็นงานละโทรมาหาเนาะพี่เนาะ เบอร์ห้อยหลงเบอร์ติดต่อ082
556
556
3400
3400พี่น้องงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้องัวเถิก เป็นการเป็นงานเสาลงหลุมขึ้นบ้านใหม่แล้วโทรมาเลยพี่น้องห้อยหลงเอาไปส่งถึงที่เลย หาหมองลงบ่ได้อยู่
2,500กับ100นึง
จูงขึ้นรถแล้วก็จูงลงสิยากจัง
นี่2,500กับ100นึงว่าสิขอซื้อเรา
โอ้แม่ได้เลยแม่อันแม่กลางมันบ่มีแต่กลางนี่บ่
เรา2,500
งัวมันก็ งัวมันก็บ่ได้กินหญ้าพี่น้องมัน มีแต่ไปก็ไปหลาย ช่วงนี้หญ้าเพิ่นอึดแน่ฝนก็ตก บ่ทีปานใด แม่ลูก
หมื่นก็คือสามเจ้าเขาจะไปขายใส่
เพิ่นห้องไปจักบาทล่ะ
13ลูกมัน
แม่ลูกนี่
เพิ่นห้องเจ้าห้องเท่าใดแม่
7,500สิพูดสิซื้อเท่าไหร่
โอ้
ว่ามันสิลุกเท่าไหร่มันเตะรถขาหักตัวนึงนั่นน่ะ
ใช่เลยแม่ลูกนี่มาแม่ลูกนี่บ่
33,000ตัวไปขาย7,000ตัวนึงอ่ะตัวมันเตะรถขาหักกัน
โอ้
ทั้งนกขายเขาว่า แกไปส่งอีหุ่นฟ้าบนม่วงหุ่น
มันแม่นบ่ล่ะ7,500นั่น17บ่โอ้17เนาะ17,500บ่ไม่แม่ลูกนี่เนาะ
ตอนยังขาย
โอ้เพิ่นยังสิต่อได้อีก บักถึบัก ซุ่มนี่เหลือสามซุ่มเนื้อนี่
ผมเป็นของผมนี่แม่นแตะบักดำ
โอ้บักดำนักบาทบักดำ
โอ้ย13,800ผมจะได้13,900น่ะ
โอ้ค่ากันอยู่ร้อยเดียว
ค่ากันร้อยเดียวเขาเจ้าผู้ซื้อผมก็จะขายเอาทึนซื้อนี่
โอ้ค่าเอาทึน
ยกว่าเขาจะได้17 18
พี่น้อง13,900ว่าสิขายแต่ทึน
13,500ก็จะขายมื้อนี่
500ก็ขายเนาะ
ผมก็จะซื้อ800เขาเมียหรอ
อันนี้10 <laughs> อันนี้17,500แม่ลูก ต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
ว่าก็ได้ลูกสามตัว
งัวลูกสามพี่น้อง ราคานี่
ยังได้ก็ได้เขาซื้อเขา
เนาะ เพิ่นว่าเขามันยาวซื่อๆเด้อ ราคาต่อรองเอาเบอร์ติดต่อเขามีบ่ล่ะเบอร์หยังล่ะ
098
098
21
21
66
66
478ครับ
478เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนในห้อย ทางกุลคำเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ โทรมาสอบถามเอาพี่น้องตลาดพี่น้องเป็นงัวเนื้องัวเถิก 11,500เพิ่นว่า ราคาซื้อขายคือจริงขายจริง ตลาดโคกเจริญพี่น้องงัวเนื้องัวผู้หลายหลายๆเลย สำหรับผู้ใดมีเขียงเนื้อพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนเปิดเนื้อเปิดเขียงเนื้อ จะได้งัวลงเขียงละมารุ่นร้อยนี่หลายพี่น้องร้อยนี่ก็มีหลาย11,500พี่น้องเอาไปลงเขียงขายได้ก็ได้เป็นหมื่นไปเลย <laughs> ให้มันขายเบิดเพิ่นว่า เพิ่นพร้อมส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า พร้อมส่งเลยแม่ลูก ลูกตักโต
ลูกสามตัว
ลูกแม่บ่
ลูกผู้ลูกผู้
โอ้ลูกผู้พี่น้องเพิ่นว่าลูกสามแล้วพร้อมส่งเลยเนาะ
ครับครับเตรียมจะส่งแล้ว
เตรียมถ้าส่งแล้ว
กันโทรมาตอนนี้ส่ง
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
13,500
13,500พี่น้องเพิ่นว่าพร้อมส่งแล้ว ว่าลูกตัวผู้เนาะ
ครับครับ
ราคานี่ต่อรองเลยห้อยสายันพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
860
860
7727
7727
ครับมันเหลือความเดียว
เหลือคมเดียวนี่เพิ่นว่าผู้ใดโทรมาก็ส่งทันทีเลยพี่น้องพร้อมส่งแล้ว